เหตุรุนแรงจากปืนไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การฆาตกรรม การกราดยิงตามสถานที่สาธารณะ การก่อเหตุของแก๊งอาชญากรรมและกลุ่มก่อการร้าย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวให้รับรู้อยู่ประจำในดินแดนที่ผู้คนนิยมครอบครองและพกพาอาวุธปืนแห่งนี้ ไม่ต้องพูดถึงตำรวจ กลุ่มอิทธิพลหรืออาชญากรที่ต้องมีปืนอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ประชาชนคนธรรมดาทั่วไปก็พกปืน นานมาแล้วและยังคงดำเนินต่อไป ผู้คนที่นี่มองว่าปืนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ไม่มีที่ไหนจะสะท้อนความเป็นวัฒนธรรมปืนได้ดีเท่าที่นี่ เครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือและเศษเหล็กวางระเกะระกะ คนทำงานสวมเสื้อผ้าตามอัธยาศัย เครื่องป้องกันที่เราเห็นมีเพียงถุงมือผ้าและแว่นกันสะเก็ดไฟสำหรับคนที่ทำงานใกล้เครื่องจักร โลหะค่อยๆกลายรูปร่าง ผ่านเครื่องจักรทะลุทะลวง ตัด เจาะ กลึงจนเข้าที่ตามแบบแปรสภาพเป็นอาวุธสังหาร
Running 24 hours,
Yes, we're running 24 hours, 6 days a week.
6 days a week.
Yes.
So it's a lot of demand.
Yes, more demand.
โรงงานนี้ผลิตชิ้นส่วนทุกชิ้นเองทั้งหมดและประกอบเป็นอาวุธปืนพร้อมใช้อย่างครบถ้วน สิ่งเดียวที่ต้องซื้อคือเหล็กซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิต เครื่องจักรบางชิ้นยังเป็นแบบเดิมๆไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นแหล่งที่มาของชิ้นงานที่เป็นอันตรายถึงชีวิต วันนี้ผู้จัดการโรงงานพาเราเดินชมขั้นตอนการผลิตปืนใน3ชิ้นส่วนสำคัญอย่างใกล้ชิด นี่คือแผนกสไลด์หรือลำเลื่อนซึ่งทำหน้าที่ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง เราหยุดดูเครื่องจักรที่กำลังเซาะเหล็กให้เว้าเป็นร่องโค้งเพื่อขึ้นรูปเป็นฝาครอบ ขณะเครื่องจักรทำงานจะต้องฉีดน้ำหล่อไว้ตลอดเวลาเพื่อลดอุณหภูมิ ส่วนอุณหภูมิในโรงงานนั้นลดได้ด้วยการเปิดพัดลมจ่อขณะทำงาน สไลด์จะเป็นตัวพาลูกกระสุนในแมกกาซีนปืนเข้าไปอยู่ท้ายลำกล้องหรือที่เรียกว่ารังเพลิงเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลั่นไก ช่างทำปืนกำลังตรวจสอบให้ชิ้นส่วนนี้จะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องลื่นไหลไม่ติดขัด จากแผนกสไลด์เรามาต่อที่แผนกบาเรลหรือลำกล้องปืน สว่านกำลังเจาะเข้าไปในเนื้อเหล็กกล้า มันค่อยๆกัดผิวโลหะด้านในเพื่อทำรูลำกล้องให้เป็นเกลียว ลำกล้องปืนนั้นเป็นทางออกของกระสุน เกลียวในลำกล้องสำหรับให้กระสุนปืนพุ่งออกมาในลักษณะหมุนควงตามเกลียว หลังจากนั้นลำกล้องที่ตีเกลียวโดยเครื่องจักรเรียบร้อยและเย็นลงแล้วจะถูกตรวจสอบอย่างละเอียดโดยคน ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างละเอียดละออเพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อปืนถูกนำไปใช้จะได้วิถีกระสุนระยะไกลที่มีความมั่นคงและเที่ยงตรง
It will make the bullet spin so that the bullet will come out straight far enough to the target.
Without this, the bullet will go.
Yeah, it will fly away <laughs> in any direction <laughs> because if it is steady, if it is spin, the bullet fires straight.
So this is perfect.
Yeah, that is perfect.
แผนกสุดท้ายที่เราได้เข้าชมคือแผนกเฟรมหรือโครงปืน สำหรับที่โรงงานนี้ส่วนใหญ่จะผลิตโครงปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติปืนสั้นแบบที่บรรจุกระสุนได้มากกว่าปกติและปืนเล็กขนาดพกพา เหล็กกล้าถูกตัดและขึ้นรูปด้วยเครื่องจักร หลังจากนั้นถูกตกแต่งเก็บรายละเอียดและทดสอบอย่างพิถีพิถันด้วยฝีมือคน
So this
And this is already a
is the
finished gun,
final product.
final product.
And you told me that it takes in total 1 hour to do this.
Yes. 1 hour machining, then around 30 minutes here in assembly.
So actually, if you receive a lot of order, you can do it very fast.
<laughs> Yeah.
Is that like this every day? A lot of people like this every day.
Yes, yes. We are catering about 1,000 persons daily.
ชิ้นส่วนต่างๆที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้วจะถูกประกอบเข้าด้วยกันด้วยฝีมือคน เตรียมออกไปทำหน้าที่ของมัน จะเป็นเครื่องมือควบคุมความสงบเรียบร้อย เป็นเครื่องมือขยายอิทธิพลเครื่องป้องกันตัวหรือเป็นเครื่องแสดงอำนาจ ปืนอยู่คู่สังคมฟิลิปปินส์มาเนิ่นนานตั้งแต่ยุคอาณานิคม กว่า 300 ปีภายใต้การปกครองของสเปนและต่อด้วยสหรัฐอเมริกาอีกเกือบ 50 ปีทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยสงครามการต่อสู้และอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตก ฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศที่นิยมครอบครองอาวุธปืนโดยผสมผสานกันระหว่างแนวคิดลูกผู้ชายกับการเผยแพร่เรื่องสิทธิในการครอบครองอาวุธโดยสหรัฐอเมริกา นั่นทำให้การมีปืนไว้ในครอบครองเป็นเรื่องปกติ กลุ่มผู้ใช้ปืนไม่ได้มีเพียงอาชญากรหรือกลุ่มกบฏเท่านั้นยังรวมไปถึงพลเรือนบางคนและนักการเมืองซึ่งต้องการสร้างอิทธิพล ว่ากันว่าในอดีตการซื้อปืนในฟิลิปปินส์ทำได้ง่ายมาก เมื่อได้ใบอนุญาตพกพาปืนซึ่งทำได้ง่ายแล้ว เพียงแค่คุณมีบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ เดินไปในห้างที่มีร้านขายปืนมากมายหลายร้าน กรอกเอกสารแล้วก็สามารถเป็นเจ้าของปืนได้ แต่ตอนนี้การครอบครองปืนทำได้ยากขึ้น เมื่อ2 ปีที่แล้ว ฟิลิปปินส์ได้ผ่านกฎหมายฉบับใหม่ที่กำหนดให้เจ้าของปืนจะต้องต่ออายุใบอนุญาตปืนทุกๆ2 ปี หากละเมิดจะมีโทษจำคุกตลอดชีวิต ผลของกฎหมายนี้ทำให้เกิดภาพนี้ ผู้มีปืนไว้ครอบครองจำนวนมากรีบเร่งมาต่อใบอนุญาต เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องการออกใบอนุญาตบอกกับเราว่า ในแต่ละวันมีคนเข้ามาขอรับเป็นพันคน
But 1,000 per day every day, you must be like so busy.
Yes, but not all 1,000 will be processed.
Oh, okay.
Oh, maybe we can process only about 700, including firearms registration.
So they have to come back tomorrow if the case is not.
Yes.
ใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนที่คนมาต่อคิวขอมีอยู่ 5 ระดับ ระดับที่ 1 อนุญาตให้ครอบครองได้ 2 กระบอก ระดับที่ 2 ครอบครองได้ 5 กระบอก ระดับที่ 3 ได้ 10 กระบอก ระดับที่ 4 ได้ 15 กระบอก ส่วนระดับสูงสุดคือระดับที่ 5 สามารถมีปืนได้ไม่จำกัดจำนวน
Type 5, which is gun collector, you may own more than 15, but it should be a collector's item, meaning unique firearms, firearms with historical value. Oh, that's,
So you can own 100 or 200 of them if it's collective collection.
but that is collector's item.
I see.
Oh, it cannot be.
อย่างไรก็ตามในบรรดาคนที่มาต่อทะเบียนปืนหลายคนให้ความเห็นว่ากฎหมายนี้ก่อให้เกิดความไม่สะดวกอย่างมาก
Now, you are many papers to produce before you get it. For me, as a senior citizen, it's very hard to work to me. <laughs> If I have to pay to arrange my paper, it's easy for me because I'm senior citizen. <laughs> But now you cannot give money to prepare your paper for you.
Oh, okay.
You are the personal to go into the counter so that you can get your what you want.
นอกจากขั้นตอนที่ยุ่งยากและใช้เวลานานแล้ว การขอใบอนุญาตต้องมีค่าใช้จ่ายอีกด้วย ขั้นต่ำสุดประมาณ 50 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,500 บาทไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับประชาชนทั่วไป การที่ต้องเสียทั้งเงินและต้องรอเวลาไม่ได้ทำให้หลายๆคนเลิกใช้ปืน แต่หันไปใช้ช่องทางอื่นๆแทน บางคนแอบกระซิบกับเราว่า การทำให้คนที่มีปืนแบบถูกกฎหมายมีความยุ่งยากเช่นนี้จะทำให้คนจำนวนหนึ่งหันไปใช้ปืนเถื่อนซึ่งยังคงมีอยู่มากมายแทน ข้อมูลจากหน่วยงานที่ศึกษาเรื่องปืนอย่างกัน Policy ระบุว่าคนที่ครอบครองปืนกว่า70%ที่นี่ไม่มีใบอนุญาต พูดง่ายๆ คือใน100 คนมี 70 คนที่ครอบครองปืนแบบผิดกฎหมาย และถึงแม้การออกกฎหมายใหม่ที่บังคับให้คนมีปืนต้องมีใบอนุญาตและต้องต่อใบอนุญาต แต่ก็ยังมีผู้ผลิตปืนเถื่อนและทำการลักลอบค้าขายกัน ข้อเท็จจริงว่าปืนเถื่อนยังมีอยู่มากมายทั้งคนใช้และคนผลิตเป็นข้อเท็จจริงที่แม้แต่ตำรวจก็ยังยอมรับ
In a sense, it is illegal because the byproduct is firearms, while the intention at the initial stage is to create an art, but the byproduct is illegal thing, which is firearms.
But it's still existing.
Existing but underground.
We have to admit that you cannot eliminate them all because, I mean, you can put the law in place, but then they go underground.
They go underground. They go underground.
นอกจากเข้มงวดเรื่องการออกใบอนุญาตครอบครองปืนแล้ว รัฐบาลยังเริ่มเข้มงวดมากขึ้นกับผู้ค้าปืน เราตามหน่วยควบคุมการใช้อาวุธปืนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์ที่ต้องออกตรวจตราถี่ขึ้นตามโรงงานผลิตปืนต่างๆและร้านค้าหรือผู้จำหน่ายปืน ร้านจำหน่ายปืนส่วนใหญ่จะอยู่ในห้างสรรพสินค้า เพราะไม่เพียงแต่จะมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดแล้วยังสะดวกต่อคนที่มาซื้อปืนด้วย เพราะคนที่นี่ส่วนใหญ่นิยมเดินห้าง
But most of them are in shopping mall, huh?
Residential. Yeah, most of them.
But why? Because it's convenient to.
Yeah, it's more convenient because there's a lot of securities here and also a lot of people are always coming
Ah,
in the malls.
I see.
Yeah, these are the only firearms that they are allowed to display. So they're the kind, make, and caliber and serial number of the firearms. So if the firearms that are displayed is not listed here, so we have to confiscate the said firearms. So and eventually we have to process the cancellation of their license to work to be for the business.
บางคนเชื่อว่าการก่ออาชญากรรมด้วยปืนเริ่มจากความไม่มั่นคงทางการเมืองในประเทศที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้อาวุธต่างๆหาซื้อได้ง่ายขึ้น การสำรวจของบริษัทเพาเอเชียได้ระบุว่าชาวฟิลิปปินส์67%มองว่าการที่อาวุธปืนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นเป็นสาเหตุให้เกิดการก่ออาชญากรรมและความรุนแรงทั้งหลาย78%มีความคิดเห็นที่จะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ในการพกพาอาวุธปืนในพื้นที่สาธารณะ แต่สำหรับคนที่ต่อต้านการมีอาวุธปืนหรือการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ กฎหมายใหม่ที่ออกมาเพื่อเข้มงวดมากขึ้นกับผู้ครอบครองปืนโดยต้องไปต่อใบอนุญาตทุกๆ2 ปีไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น
But the government is putting more control on gun. For example, now they have to be registered, they have to be like, check and
That's not the thing. As I said, you can ask for a, you can keep a, what you call this, a gun at home, a licensed gun at home. It's for protection, but don't carry it out outside the residence. In other words, keep the environment safe, no guns at all.
วัฒนธรรมปืนที่ฝังรากลึกในฟิลิปปินส์มายาวนานไม่อาจโรยราไปได้ง่ายๆ การรณรงค์ที่ทำมาเกือบ 20 ปีที่ต้องการให้ฟิลิปปินส์เป็นสังคมปลอดปืน ตอนนี้เรียกได้ว่ายังไปไม่ถึงไหน กฎหมายที่ออกมาใหม่ยิ่งกระตุ้นให้คนมีปืนมากขึ้น
I have not lost hope. Gunless society is a journey, a lifetime. It's like every journey begins with a single step. You have taken the single step, second step, keep on. The most important thing is you do what is right. No matter what people say, no matter how many times you fall.
ในมุมมองของผู้ต่อต้าน การกล่าวอ้างว่าครอบครองปืนเพื่อป้องกันตัวเองเป็นเหตุผลที่ไม่มีน้ำหนัก สำหรับผู้ต่อต้านการใช้ปืนแล้ว ปืนมีหน้าที่เดียวคือฆ่าคน มันไม่ได้ทำหน้าที่ในการปกป้องคน
The United States Stars and Stripes editorial viewpoint said the top 10 functions of a gun are to kill, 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 kill more. Those are the 10 functions of a gun. You see, it's very practical. In this house, if there is no gun here, nobody will die of getting shot. And there are so many things. A gun is sometimes it becomes an incentive.
และแน่นอนมุมมองของคนที่ต่อต้านการมีปืนถูกแย้งอย่างสิ้นเชิงจากผู้ที่ชื่นชอบปืน เราแวะมาที่ชมรมปืนแห่งหนึ่ง ที่นี่มีชมรมลักษณะนี้อยู่นับร้อยแห่ง เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่ชื่นชอบการใช้ปืน เพื่อพูดคุยและฝึกฝนการใช้
Sometimes you don't need insurance, but it's better to have insurance. Okay? Before you get sick, you have health card. Because you don't know when you're going to get sick.
You don't know when you're going to be mugged, when you're going to be attacked. You don't know. So it's better to be proactive by learning the skills of self-defense.
สำหรับคนกลุ่มนี้นอกจากการยิงปืนจะนับว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งแล้ว ที่มากกว่าการเป็นกีฬาคือการเป็นเครื่องป้องกันตัว
This is very important for me. First off, I'm a single mother, so I wanted to learn the basic of shooting just to protect the family in case of trouble or emergency in the house. I'm also a businesswoman, so at least I know how to protect myself. Basically, it's more on self-defense and protection. And of course,
ประเด็นที่ชัดเจนที่สุดในการพูดคุยกับคนกลุ่มนี้ คือการที่ต้องมีปืน พกพาปืน เพราะไม่มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะให้การปกป้องคุ้มครองได้ เราไม่สามารถฝากชีวิตไว้กับตำรวจได้ เราจึงต้องช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คืออาวุธปืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของรัฐที่ไม่สามารถคุ้มครองหรือให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนได้ พวกเขาเหล่านั้นจึงมีข้อกล่าวอ้างในการที่จะต้องมีปืนเพื่อปกป้องตัวเอง
The police here may not always be around when you need them. We don't have enough policemen to protect the big population. So this is already a doctrine of survival, the doctrine of self-help.
Are you ready? Stand by.
ความคลั่งไคล้ไหลหลงในปืนของคนฟิลิปปินส์ได้ส่งผลโดยตรงต่อปัญหาอาชญากรรม นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน ยาเสพติด อาชญากรรมร้ายแรงต่างๆ อิทธิพลมืด แก๊งวัยรุ่นในสลัม ไปจนถึงความยากจน ทั้งหมดนี้เป็นตัวขับเคลื่อนวัฒนธรรมปืนให้เบ่งบานในสังคม จากสถิติคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนของที่นี่นั้นเป็นปืนผิดกฎหมายถึง99%คนกลุ่มนี้จึงเห็นด้วยกับกฎหมายควบคุมอาวุธปืน เพราะการให้ต้องไปต่อใบอนุญาตทุกๆ2ปี จะทำให้ตำรวจสามารถมีข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับจำนวนปืน เป็นหลักประกันว่าปืนจะไม่ไปอยู่ในมือของคนที่ไม่สมควรมี
Nice.
Which one? Where?
Somewhere out there.
I close my eyes.
I mean, it's just a way of censoring those people who are qualified and trained to carry firearms outside the...
So it's good that they have the new law.
Yeah, it's good that they have the new law. Otherwise, everyone can buy a gun. And not everyone is equipped or mentally or psychologically equipped to be carrying a gun, right?
คนที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายที่เข้มงวดอีกส่วนหนึ่งคือช่างทำปืนเถื่อน ความหลงไหลในปืนของคนที่นี่ถึงขั้นพัฒนาทักษะที่ได้จากการเข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐในฐานะฝ่ายซ่อมบำรุงอาวุธในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทำปืนใช้และขายเองจนกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อม แต่กฎหมายใหม่ทำให้ช่างทำปืนเถื่อนจำนวนมากต้องเลิกกิจการเพราะถูกตำรวจจับกุม ช่างทำปืนส่วนนี้จึงหันมาทำงานในโรงงานผลิตปืนที่ถูกกฎหมายแทน การผลิตปืนใช้และขายเคยเป็นเรื่องผิดกฎหมายโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามในช่วงปี 1990 รัฐบาลเริ่มออกใบอนุญาตให้ตั้งโรงงานผลิตปืนได้เพราะเห็นศักยภาพที่จะให้เป็นสินค้าส่งออก ที่นี่เป็นโรงงานผลิตปืน1ใน 20 แห่งที่ถูกกฎหมาย กำลังการผลิตของโรงงานแห่งนี้สามารถผลิตปืนได้ประมาณ 20,000 กระบอกต่อปี
Now 80% of our production goes to the international market, mainly the United States and parts of Europe. We have a distributor in Europe based in Spain. We also send some pistols to South Africa, parts of Asia. I think Thailand, we have sent some, Indonesia. So that is the market that we are looking for. We have about 80 workers. We are working 24/6 <laughs> a week. So <laughs> busy, yes.
และในความเห็นของผู้ผลิตอาวุธปืนกฎหมายใหม่ที่เข้มงวดเรื่องการออกใบอนุญาตไม่ส่งผลดีเพราะอาวุธปืนขายในตลาดฟิลิปปินส์ได้น้อยลงคนที่ต้องการมีปืนเพื่อใช้ป้องกันตัวเองไม่ได้รับความสะดวก
What most people think that it's an instrument of death, <laughs> instrument of killing. No. On the other hand, I view it as an equipment that could protect you from any danger. The right to self-defense is inherent in an individual. That's his right to defend himself and use reasonable means to repel any unlawful aggression against him. So why would we deprive one with an equipment that will protect him? So we have to also respect that right.
ในมุมมองของคนที่คลุกคลีกับปืนทั้งคนใช้และคนผลิตกฎหมายที่ออกมาเพื่อจัดระเบียบคนใช้ปืนเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ปฏิเสธข้อเท็จจริงที่ว่าการจัดระเบียบทำให้คนหันหาปืนเถื่อนกันมากขึ้น
And based on statistics, not even 1% of those licensed gun owners have been involved in crime.
Because most criminals probably go to the black market like we discussed before.
Yes, yes, precisely. So that is what should be addressed, the black market sector, not those gun owners who go through the process of licensing. That is what also we were telling the Philippine National Police, that you tighten this, then illegal gun trade will proliferate. And we do not want that because we are legitimate gun dealers, manufacturers, and we do not want that.
ในสังคมฟิลิปปินส์ปฏิเสธไม่ได้ว่าปืนเป็นสาเหตุหนึ่งของความรุนแรง และในขณะเดียวกันความรุนแรงก็ผลักดันให้คนต้องมีปืน
A gun is made only for one purpose, to kill.
When I look at my gun, it's like just a toy for me. It's more of like a sport for me. It's not something that I would just carry around and show up to everybody.
We have got to make a decision. The responsibility of keeping this public place safe depends on the government.
ด้านหนึ่งมันก่อให้เกิดอาชญากรรมและฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย อีกด้านหนึ่งมันช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินให้ผู้คน ที่เฉพาะเจาะจงมากไปกว่านั้นสำหรับที่นี่ คือการยอมรับว่าปืนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เป็นงานฝีมือที่น่าภาคภูมิใจ จนกลายเป็นสินค้าส่งออกที่เชิดหน้าชูตาและสร้างรายได้ให้กับประเทศ ถึงที่สุดแล้วไม่ว่าจะชอบหรือชัง ปืนจะยังคงอยู่เคียงคู่กับสังคมหมู่เกาะนี้อีกต่อไป และอาจจะยาวนานกินเวลาช่วงชีวิตของคนรุ่นเราหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ